เป็นยังไงบ้าง
กลับมาเมืองไทย
ห่างหายไปนานมาก
ห่างหายไปนานแล้วครับก็ส่วนใหญ่ก็คือไปงานต่างประเทศมากกว่าอะไรเงี้ยครับนี่น่าจะเป็นแบบหลายเดือนเหมือนกันที่มีอีเวนท์ที่ไทยครับก็ดีใจที่ได้กลับมาเจอแฟนๆชาวไทยครับผม
คือช่วงที่ผ่านมาคือแทบจะไม่อยู่บ้านที่ไทยเลย
ใช่แทบไม่ได้อยู่ไทยแล้วก็ทำงานจริงๆคือแบบช่วงนี้เราเป็นช่วงที่แบบเตรียมตัวเปิดซีรีส์เรื่องใหม่ด้วยครับผมแล้วก็ประจวบกับงานของบริษัทผมมันยุ่งมากๆด้วยครับก็เลยแบบเราอาจจะห่างหายจากโซเชียลไปด้วยเพราะเราแบบต้องเข้าออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
เห็นว่ามาไทยได้แป๊บเดียวเดือนหน้าก็ต้องไปต่างประเทศไปรับรางวัลด้วยใช่ไหม
ม
ใช่ครับเดือนหน้าก็จะมีงานรับรางวัลครับที่เป็นรางวัลที่แฟนๆช่วยกันโหวตที่เกาหลี
อืม
เป็นรางวัลอะไรยังไงนะครับ
อ่า
เป็นรางวัล Rising Star ครับผมก็เป็นรางวัลที่แฟนๆช่วยกันโหวตแล้วก็ผมขอบคุณแฟนๆเพราะผมเป็นตั้งแต่แบบ process ตั้งแต่เขาประกาศรายชื่อ line up ว่ามีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แฟนๆทุกคนแบบช่วยกันโหวตเข้ามาให้จนแบบเราได้
ซึ่งวินเป็น นักแสดงไทยคนแรกที่ได้รางวัลนี้
คนแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม อืมตอนที่เขาบอกว่าเออเราได้รางวัลนี้ความรู้สึก
ก็ดีใจดีใจเพราะว่าเป็นรางวัลที่แบบที่ประเทศเกาหลีเลยซึ่งเป็นแบบประเทศแบบ
อืม
ที่แบบอยู่ในวงการที่เป็นยิ่งใหญ่มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แบบดีใจมากๆที่แบบมีโอกาสได้ไปถึงต่างประเทศแล้วก็รับรางวัล
ตื่นเต้นไหมครับเพราะว่าเราก็ต้องมีการเตรียมคำพูดไปขอบคุณพูดบนเวที
ตื่นเต้นมากเลยครับตื่นเต้นมากว่าจะพูดภาษาเกาหลี
อ้าวเฮ้ยจริงเหรอแสดงว่าเรา
อ้าวจริงเหรอ
ใช่
มีการฝึกซ้อมไปแล้ว
สังเฮโย
안녕하 세요
ไว้แค่นี้เหรอ
พี่กำลังจะบอกว่าไม่ใช่พี่กำลังจะบอกว่าเรา sample โอ้โห
โอเค
เออ
ครับ
ก็คืออยากที่จะพูดเป็นภาษาเขา
ใช่ใช่ก็จะพยายามเดี๋ยวลองดูก่อนนะลองดูยังไม่ commit โอเค
อืมอย่างเวลาไปเมืองนอกนี้มันแบ่งเวลาดูแลธุรกิจเราอย่างไรบ้างเพราะว่ามันจะเปิดไลน์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ส่วนใหญ่ก็แบบ meeting ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับคุยกันออนไลน์แต่ว่าก็คุยกันตลอดไม่ว่าเราจะไปประเทศไหนก็ตามอะไรเงี้ยแล้วก็มีไลน์คุยกันตลอดแล้วก็มีแบบ meeting กันถ้ามันจำเป็น
อืม
แล้วตอนนี้คือธุรกิจไปถึงไหนยังไงแล้ว
ธุรกิจก็ไปเรื่อยๆครับก็อยู่ในช่วงที่แบบพอเราเริ่มมีหลายสาขาอะไรเงี้ยครับเราก็เริ่มทำให้มันเป็นระบบมากยิ่งขึ้นเริ่มสร้างมาตรฐานให้มันแบบว่าคงที่มากๆครับเพราะว่ายิ่งมันแบบมีหลายสาขามากๆมันก็ยิ่งแบบคุมพวกมาตรฐานได้ยากเหมือนกันอะไรครับเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับเรา
อืม ตอนนี้คือเปิดไปกี่สาขาแล้ว มีกี่สาขา
ตอนนี้ประมาณ12ครับ
อืม
เท่าไหร่นะ
12
12แล้วพอมันเติบโตมันมีปัญหาอะไรให้เราต้องเคลียร์หรือต้องติดตามตลอดไหมครับสำหรับตัววินเองอ่ะ
โอ้โหทั้งวันครับตลอดตลอดปัญหามันเยอะมากคือมันพอมันเป็นสาย
โอ้โหทั้งวันเลยเหรอ
F&B อะครับมันเป็นอะไรที่มัน detail มากๆเรื่อง hygiene ก็สำคัญเรื่อง operation ก็สำคัญมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วยิ่ง product ของผมเป็น product ที่มันต้องแช่ตู้เย็นอะไรเงี้ยปัญหาเรื่องไฟไฟดับอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นปัญหา
อืม
จริงเหรอมันมีปัญหาแบบจุกจิกแบบนี้นะ
แต่วินก็แก้ไข
ใช่ใช่แต่ว่าเรามีทีมนะครับคือช่วงแรกๆก็อาจจะเป็นเราที่แบบอาจต้องทำเองอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรามีทีมเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับมันก็จะเป็นเลเวลไปว่าแบบปัญหาอย่างนี้ก็คือคนนี้แก้ไป
เออเออเออ แต่จุกจิกขนาด
แต่ก็รับมือได้ทุกเคสเลยใช่ปะ
เริ่มจะไม่รับแล้วครับตอนนี้ <laughs> ครับผมก็รับครับรับมือครับคือเราก็พยายามเนี่ยแหละครับสิ่งที่ผมกำลังสร้างผมพยายามสร้างแบบมาตรฐานทั้งระบบของทีมงานผมด้วยให้เป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ให้คนรู้ว่าทุกคนรู้ว่าตรงไหนคือ
รับมือได้ทุกเคสไหมหรือว่า ไม่รับเราต้องรับสิเราเป็นผู้บริหารอะ อืม
part ที่เราต้องรับผิดชอบเพราะว่าถ้าทุกปัญหามันวิ่งมาถึงผมคนเดียวเนี่ยก็ไม่ไหว
แล้วเราจัดการได้ใช่ไหมวินเพราะงานเราก็ต้องทำงานหลักเราก็ต้องเอาแล้วก็อาชีพธุรกิจเราอีกอะไรเงี้ย
อันนี้
ก็พยายาม balance เวลาให้มันดี
อันนี้ก็คือวินเป็นเจ้าของคนเดียวไม่ได้มีแฟรนไชส์ใช่ไหม
ไม่ได้มีครับไม่ได้มีใช่
ทำไมเราถึงเลือกเป็นดูแลคนเดียวทั้งสองสาขาเลย
<laughs> เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะคุมมาตรฐานของมันออกมาให้ดีที่สุดนะครับแล้วยิ่งเป็น product ที่แบบมันไม่ใช่แค่ handmade แต่ว่ามันเป็น heartmade ที่แบบว่าผลิตด้วยมือคนจริงๆทุกชิ้นเลยอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเรายังไม่อยากไปสเกลแบบนั้น
อย่างนี้พอปลายปีมันเริ่มคิดไหมว่าเราอยากแตกลายทำอย่างอื่นไหมขยาย
โอ้มีครับมีอีกหลายแบรนด์ที่กำลังจะ launch ครับ
อืมแต่
คือจะทำประเภทของกินขนมไปตลอดหรือว่ามอง
มีหลากหลาย
อืม
ใช่
ตอนนี้คือไม่เป็นนักแสดงแล้วเนาะ
เป็นครับเป็นอยู่
อ๋อ
ยังทำยังรับอยู่ใช่ไหมวิน
รับอยู่ครับรับอยู่รับจ้างได้ครับ
จริงเหรอ
ถ้าไม่งั้นถ้าเป็นนักแสดงแล้วสองเรื่องอันไหนจะมาก่อนกัน
อะไรนะ
เรื่องที่แถลงไปอันไหนจะมาก่อนกัน
อินิมา2มาก่อน
อ๋อจริงเหรอ
อ่า
ใช่ใช่กำลังจะถ่ายก่อนครับแต่ว่า Scarlet นี่ก็คือจะแบบถ่ายไปแบบช่วงต้นปีหน้าเลย
วินเคยได้ยินเรื่องแซวเรื่อง Scarlet ไหมคะ
เรื่องแซวแล้ว
ว่า
เขาถามว่าถ้าใคร
ว่าจะถ่ายจบกี่โมงเหรอ
ไม่จบไม่กี่โมงถ้าถามว่าถ้าใคร
ไม่ใช่ ใครไม่ว่างก็
ไม่ว่างคือตายก่อน
ตายก่อนเลย
เออ
เออ
แล้วผมจะตายก่อนไหมเนี่ย
แต่ตอนนี้ทุก
โอ้
ก็
ยเอ้ยคือเราเยอะ
อุ๊ย แต่ตอนนี้ทุกคนแย่งกันตายนะ
แย่งกันตายใช่ไหมเพราะแต่ละคนก็โหคิวแน่นกันหมดเลยใช่ครับผมก็แต่ว่าเขามีล็อกคิวไว้หมดแล้ว
ใช่ ใช่
อ่า
คือใครห้ามรับงานอะไรก็แล้วแต่เลยในช่วงเวลาที่เขาจะถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า เออ
อืม
ซึ่งยังไงมันเราของวินประมาณปลายปีหมดเลย
ของผมก็คือเดี๋ยว Enigma 2นี่ใกล้จะเปิดมากแล้วครับแล้วก็เดี๋ยว Scarlet เนี่ยอย่างที่บอกจะเป็นต้นปีหน้า
ครับถ้าเดินทางบ่อยอย่างนี้มีเวลาฟิตหุ่นหรืออะไรไหมครับ
อืม
โอ้ย
เพราะว่ามันเดินทางมันก็ต้องมีการเจ็บป่วยบ้างสำหรับตัววินอะไรครับ
ช่วงนี้ก็ค่อนข้างฟิตพอสมควรเลยครับ
นี่นะคะ
ฟิตอันนี้คือเพื่องานหรือว่าเพื่อร่างกายของตัวเองเพราะว่าไม่อยากให้เป็นไข้
ช่วงนี้ ที่บอกว่า เพื่องาน เพราะว่าเราจะเปิดซีรีส์เรื่องใหม่ด้วยครับ
อ๋อ
เราคาดว่าคือน่าจะต้องใช้หุ่นพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่าเตรียมตัวเต็มที่
อันนี้คือลีนออกหรือเพิ่มอะไรยังไงครับ
ช่วงนี้คือก่อนหน้านี้ผมอาจจะแบบ lean แต่ว่าไม่ได้ lean มากเท่าตอนนี้ตอนนี้ผมว่า lean มากๆแล้วก็พยายามทำให้ไซส์มันใหญ่ขึ้นด้วย
อืมให้มัน
อืม
เว้ย
ดูหนาขึ้นเหรอ
ไซส์ให้มันดูหนา
แล้วผลตอบรับน่าพอใจ
แล้วเป็น ไงบ้างพอลงมาทีเสร็จปุ๊บนานๆมาทีก็ สร้างตำนาน
<laughs> ก็มันเล่นมามันก็อยากจะอวดนิดนึงไง
เออ
พูดตรง
อวดตอนนี้ก็ได้อ่ะ
กินทำไม
ๆอะไรนะ
เราอวดตอนนี้ออน
ไม่มี insert ใช่ไหม
เออไม่มี insert หายากจังเลย
<laughs> ขึ้นภาพตรงนี้
ไม่มีบอกว่าเราไปดูในซีรีส์
อะไร เออ
ใช่ใช่
จริงๆมันเขินไหมหรือว่ายังไงพอลงไปทีแล้วคนจะต้องมาแบบไฟลุกตลอดเวลาทั้งที่ไม่อยู่ทะเล
จริงๆมันก็แอบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็แอบ ลุ้นเหมือนกันนะว่าแบบจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเราก็อุตส่าห์ใส่ไว้รูปสุดท้ายไงเพราะเราก็แบบเขินจะเอาไว้รูปแรกมันจะดูแบบ
อืม ดูจะตั้งใจไปเหรอ
ตั้งใจเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบใส่ไว้รูปสุดท้าย
แต่คือนี่คืออยากที่จะให้คนเห็นว่าสิ่งที่เราทำมามัน
อยากให้คนรอติดตามซีรีส์ เป็นแบบ spoil เล็กน้อยอะไรนะ
จะมีโชว์ใช่ไหม จะมีแอบ
อ๋อ
อ่าอ่าเอาละ
โชว์
ไม่รู้ยังไม่บอกไง
อ่า
เอาละ
ไม่เพราะว่าในภาคหนึ่งอ่ะมันในภาคหนึ่งมันค่อนข้างที่จะโชว์เยอะจนเราบอ
เกริ่นไว้ก่อนเกริ่น ใช่
อ่า
กว่าไม่ใช่น้องวินแล้วให้เรียกว่าพี่
พี่ครับตอนนี้ก็ต้องพี่คือหลังจากนี้เป็นพี่แล้วไม่มีคำว่าน้องใช่
อ๋อ เออเพราะอะไรเพราะว่าอะไรเพราะหุ่นมันเลยต้องให้เรียกพี่หรือว่าเพราะแบบว่าเข้มเข้ม
คือไม่มีแล้วเหรอ
<laughs> เพราะ
วินอยาก
คือยัง
อะไรเดียว
ตอบลูก
ไงคือยังไงอะ
เออ
โตแล้วเหรอ
เพราะหุ่นไงหุ่นเห็นไหมหุ่นก็แบบโตแล้วดูเป็นแบบร่างผู้ใหญ่แล้วไม่ใช่ร่างน้องวิน
เอา
เออแสดงว่า
คือไม่มีแล้วน้องวี3 ขวบ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วห้ามเรียกน้องวิน
แสดงว่าวินก็ชินกับคำว่าร่างทองแล้วเพราะตอนนี้ร่างทองกำลังมา
เป็นร่างทองเหรอ
ก็พยายามครับพยายามทำให้มันดีที่สุดเพราะว่าคือโจทย์ของผมอะยากมากๆคือผมมากินน้อยมากคือวันหนึ่งบางวันผมแทบไม่กินข้าวเลยอะไรเงี้ยกินแต่อกไก่ปั่นแบบวันละ4 ขวดทั้งวันนะครับกินแค่อกไก่ปั่น4 ขวดแต่ว่าเราพยายามจะทำให้ตัวใหญ่ซึ่งแบบเราไม่กิน carb เลยมันก็ยากเหมือนกันที่แบบเราจะทำอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
บางคน บางคน คนแซวเยอะๆพอเวลาเจอแฟนๆเขามีทักเรื่องนี้ไหมอ่ะ
เรื่องหุ่นเหรอครับ
ร่างทองอ่ะ
เออร่างทองอ่ะ
ก็มีแซวๆกันในออนไลน์เนี่ยแหละครับว่าแบบ
อืม
หน้าคิตตี้ body Marvel อะไรแบบเนี้ย
เออจริงๆหลายคนบอกว่า
มีคนขอดูเป็นออเดิร์ฟก่อนไหม ขอดูเป็นออเดิร์ฟ
อืม
ไม่ได
ก่อน
เอา
้
ดู
รอดูรอดู
จริงๆเมื่อกี้วินบอกว่า
เอาไม่ได้
วันกินแต่อกไก่เดียวมันมีมุมที่จะแบบว่าท้อแท้ไหมว่าทำไมถึงไม่ไปกินมาการองที่เราทำเอง
<laughs> โอ้กำลังจะโยงเข้าให้เลยเหรอ
เออ
เออ
โยงแล้ว
จริงๆมันท้อแท้มั้ย
ก็คือบางทีแบบถ้ามันมี cheat day อะไรอย่างเงี้ยผมว่าต้องกินมาการองทุกวันอยู่แล้วใช่ซึ่งมันอยู่ชั้น
เออ
7ด้วยไง
อ๋อที่ไหนที่ไหน
ที่นี่
อ๋อที่นี่อ๋อที่ชั้นเจ็ดเออ
ที่นี่ ใช่พูดชื่อไม่ได้แต่ว่าอยู่ที่นี่
อ่าอ๋อ
ที่นี่ชั้น 7
เออ
ไม่สับวินเหนื่อยอยากกินของหวานเลย
แสดงว่ามันก็มีอารมณ์บางทีรู้สึกว่าอยาก cheat day
ใช่ ใช่มัน cheat day ทุกคนมันแบบคือถ้ามันทรมานเกินไปชีวิตมันจะไม่มีความสุขแล้วเพราะฉะนั้นผมว่าสุรีตอบโจทย์ในเรื่องของความสุขด้วยนะครับ
อ่า
อืม
คือทานแล้วอร่อยแล้วก็แบบเป็น
อืม
cheat day ของเราได้
อะไรอย่างไปเมืองนอกมันมีกินเหรอหมายถึงอกไก่หรือเอาไปเอง
เออ อกไก่ใช่ไหมครับถ้าไปเมืองนอกก็พยายามกินแบบโปรตีนแบบอกไก่จริงๆอะครับไม่ใช่อกไก่ปั่นอะไร
อืมอืม
ใช่
แม้เราไม่ได้เจอวินนานแต่ว่ามันก็มีข่าวคราวให้เราถามถึง
เอาละ
ครับ
อ่า
เอาละ
เออ
ขออนุญาตถามเลยละกันได้ติดตามค่ะ
ยังไงบ้างกับแคปชั่นนั้นกับแคปชั่นนั้น
ครับ
พี่ไม่รู้ว่าวินกับพี่แปลเหมือนกันหรือเปล่า
Friendship
<laughs> ครับผมเรื่องอะไรนะฮะ
Friendship Friendship
เออเรื่อง
อ๋อ
ก่อนอ่ะ
friendship นั้นน่ะกับ
friendship ก็เป็นเรื่องที่อธิบายยังไงดีก็เป็นเรื่องก็เป็นเพื่อนตามที่ผมบอกเลยครับตามที่พี่เขาบอกเหมือนกันครับผมก็ความหมายตามนั้นเลยใช่
อืม
ตอนแรกตกใจไหมคะที่มันมีภาพออกมา
ตกใจไหมหรอถามว่าตกใจไหมไม่ได้ตกใจขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่าเราก็คือเราอ่ะไปทำธุระของเราที่นั่นที่เกาหลีครับผมแล้วก็ มีเป็นจังหวะพอดีที่แบบอ่ะเขาอยู่เหมือนกันก็เลยแบบอ่ะชวนเดินเล่นกินข้าวซึ่งเรากับเพื่อนทุกคนไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ยเราใช้ชีวิตปกติแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผม
แล้วพอเราถูกจับตามองเงี้ยเราต้องใช้ชีวิตมันจะดูกดดันขึ้นไหมวิน
กดดันขึ้นไหมคือ
พอมันเป็นข่าวแล้วอ่ะ
ผมก็มีข่าวเรื่องพวกนี้จริงๆมันมาตั้งนานแล้ว
เออ
อ่า
แต่แค่แบบมันอาจจะแบบไม่ได้รู้วงกว้างเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ใช้ชีวิตปกติของผมอยู่ดีแล้ว
อืม
แต่ว่าหลายคนห่วงในเรื่องอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องว่า
อะไร
ความเป็นส่วนตัว
มันมีการติดตามอะไรอย่างเงี้ยเพราะขนาดไปต่างประเทศ
ใช่เรื่อง
คุณยังถูกออก
อ่ะตอนนั้นวินรู้ไหมว่ามีคน ยกขึ้นมา
ถ่าย
รู้ครับรู้ครับคือผมอยู่แบบอะไรแบบนี้มานานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่เคยรู้สึกว่าโอเคกับสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่อยากให้เคารพพื้นที่ส่วนตัวของทุกคนละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือว่าเป็นใครที่ทำอาชีพไหนก็ตามอย่างเงี้ยครับก็
อืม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 
ควรได้ความเคารพในเรื่องของความ
อย่างพอเจออย่างนี้วินมีวิธีจัดการในตัวเรายังไงบ้างว่าหลีกหนีเดินไปหรือว่า อะไรยังไง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะหนีครับ คือแบบเราจะเดินซ้ายปุ๊บเราไปขวาแล้วอะไรอย่างเงี้ยตามไม่ทันตามไม่ทันผมเร็ว
เดี๋ยวนะสับขาหลอกอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
<laughs> แต่ว่าแต่พอเจอแบบเนี้ยมันทำให้เรากลัวไหมคะกลัว
ครับ
กลัวการในการใช้ชีวิตส่วนตัวเวลาออกไป
หวาดระแวงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยครับไม่เลยครับคืออย่างที่ผมบอกผมมีเรื่องอะไรแบบเนี้ยจริงๆมันก็แอบเห็นในโซเชียลมาอยู่ตลอดแล้วก็เรารู้สึกว่า
ข้างนอก
ก็คือเราก็ใช้ชีวิตกับเพื่อนมันจะกลายเป็นเราไม่มีเพื่อนไปเลยเหรอเราไม่สามารถแบบไปใช้ชีวิตกับเพื่อนแบบปกติได้เลยเหรออะไรเงี้ยเราก็เลยมองว่าแบบมันเป็นชีวิตส่วนตัวของเราแล้วเราก็ไม่ได้เดือดร้อนใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ชีวิตของเราไป
อืมอืมอืม
อยาก
ถึงแม้จะเป็น
บอกใครที่สมมุติว่าไปเจอวินในพื้นที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จะมีวิธีการยังไง
ก็จริงๆไม่ใช่แค่ผมหรอกจริงๆผมก็ได้ยินเรื่องของศิลปินท่านอื่นค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะให้เคารพพื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราอาจจะแบบเห็นขอถ่ายรูปจบแล้วก็แยกย้ายอันนั้นโอเคไม่ได้ติดเลยแต่ว่าถ้าเกิดตามเดินตามขับรถตามอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวไปนิดนึง
แต่ด้วยความชื่อเสียงของวินคนที่อยู่รอบข้างเขาก็ค่อนข้างได้รับผลกระทบ
เออ
ครับ
นะเวลาที่แบบ
ค่อนข้างที่จะแล้วโยงไปเรากลัวไหมว่าครั้งต่อไปเราจะไม่กล้าไปด้วยกันหรือว่าไม่กล้าทำกิจกรรมด้วยกันเป็นหมู่อะไรอย่างเงี้ย
กับเพื่อนๆเรา
สำหรับฝั่งผมเองอ่ะผมรู้สึกว่าผมปกติเลยครับอย่างที่ผมบอกว่ามันคือเรื่องปกติของผมที่ผมจะไป hang out กับเพื่อนไปทานข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับมันค่อนข้างเป็นอะไรที่คือเวลาพักผ่อนเราก็น้อยมากๆอยู่แล้วอะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นเลยผมว่าโหชีวิตผมก็คงเครียดมากๆเลยครับก็เลยแบบใช้ชีวิตปกติในส่วนของผมแต่ว่าก็ของฝั่งคนอื่นถ้าได้รับผลกระทบเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมก็เห็นใจเขามากๆแล้วก็รู้สึกว่าไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันที่แบบจะให้ทุกอย่างมันโอเคเพราะว่าเจตนาของเราคือเราเขาเรียกว่าไงคือแบบเราปกติอ่ะเราแค่กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะกับคนไหนก็ตาม
อืม แต่เพื่อนๆเราโอเคใช่ไหมเวลาเราไปอย่างเงี้ย
เพื่อนๆมีบ่นไหมอะเวลาที่ไปแล้ว
หรือว่ามีการแบบหรือว่ามีการแจ้งให้เพื่อนทราบก่อน
คือเพื่อนๆเนี่ยเขาจะหมายถึงว่าเขาจะชินกับผมแล้ว <laughs> เขาจะชินแล้วว่าแบบโอเคเดี๋ยวก็มีคนขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเพื่อนเข้าใจทุกคนแต่ว่าเพื่อนๆก็จะเรียกว่าช่วยกันดูด้วยเหมือนกันถ้าเกิดว่าคนไหนที่แบบตามเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบบอกเราแล้วอะไร
ว่าเป็นน้องเพื่อนทางกาดเลยเรา
ไปด้วยใช่ใช่ใช่
โอเค
โอเคค่ะ
โอ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เคค่ะขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
Welcome to Star Society.